สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำขนมโบราณแกงบวดฟักทองกันค่ะ เป็นเมนูที่ทำง่ายไม่ยุ่งยากแต่อร่อยมากๆเลยค่ะ แต่จะอร่อยมากต้องมาจากการเลือกฟักทองก่อนนะคะ ถ้าฟักทองเนื้อดีหนาและเหนียว เวลาต้มก็จะอร่อยค่ะ ถ้าซื้อที่เขาผ่าไว้แล้วก็พอจะมองออกว่าเนื้อดีไหม เลือกที่เนื้อเหลืองๆ หนาๆ ลองยกดูหนักๆ ส่วนใหญ่ก็จะเนื้อดีค่ะ แต่ถ้าเป็นลูกก็ต้องเสี่ยงเอานะคะว่าจะดีไหม แต่ของแอดมินวันนี้ใช้เป็นฟักทองญี่ปุ่นค่ะ ส่วนใหญ่เนื้อจะอร่อย ความอร่อยของแกงบวดฟักทองอยู่ที่ความหอมหวานของกะทิ และน้ำตาลมะพร้าวที่ดีค่ะ และยังมีความหอมจากใบเตยด้วย ส่วนผสมก็จะมี ฟักทอง น้ำปูนใส กะทิกล่อง ใบเตย น้ำเปล่า น้ำตาลมะพร้าว เกลือ มาดูวิธีทำกันค่ะ เอาฟักทองมาล้างผิวให้สะอาด สำหรับฟักทองญี่ปุ่นไม่ต้องปอกเปลือกก็ได้นะคะ เพราะเปลือกเขาจะนิ่ม แค่ล้างให้สะอาดก็นำมาหั่นได้เลยค่ะ หั่นเป็นชิ้นพอดีคำค่ะ พอหั่นเสร็จแล้วเราก็เอาไปล้างยางฟักทองอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วนำฟักทองที่หั่นแล้วนำมาแช่ในน้ำปูนประมาณสักครึ่งชั่วโมงค่ะ เราแช่น้ำปูนใสเพื่อให้เนื้อฟักทองสวยและไม่เละเวลาต้มค่ะ ระหว่างที่รอฟักทองไปแช่น้ำปูนใสอยู่ก็เอาใบเตยมาล้างสัก 3-4 ใบล้างให้สะอาดค่ะ พอแช่ฟักทองได้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงแล้วก็นำมาล้างน้ำปูนออกค่ะ ล้างให้สะอาด ล้างเสร็จแล้วเอาขึ้นมาตั้งพักไว้ค่ะ มาต้มกะทิกันก่อนเลยค่ะ วันนี้แอดมินใช้เป็นหัวกะทิกล่องค่ะ ทำให้สะดวกขึ้น ทำแล้วก็อร่อยใช้ได้เหมือนกับกะทิคั้นสดเลยค่ะ ตั้งหม้อใส่กะทิประมาณ 3 ส่วนของกล่องนะคะ เหลือไว้ 1 ส่วน เอาไว้ใส่ตอนต้มสุกแล้วค่ะ เอาใบเตยมามัดรวมกันแล้วใส่ลงไปค่ะ และเติมน้ำเปล่าลงไปเพื่อไม่ให้กะทิข้นมากค่ะ ปริมาณของน้ำกะเอานะคะ ให้พอดีกับฟักทองที่เราเตรียมไว้ ต้มใช้ไฟกลางนะคะ อย่าให้กะทิแตกมัน เดี๋ยวไม่อร่อยค่ะ เสร็จแล้วเติมน้ำตาลมะพร้าวลงไป ปริมาณความหวานแล้วแต่ชอบค่ะ และเติมเกลือแกงลงไปเล็กน้อยค่ะ คนให้น้ำตาลและเกลือละลาย คนเบาๆนะคะ นำฟักทองใส่ลงไปต้ม ค่อยๆต้มยังคงใช้ไฟกลางอยู่นะคะ ลองชิมดูว่าได้รสชาติตามที่ชอบไหม รสจะเป็นหวานและเค็มเล็กน้อยค่ะ ระหว่างนี้ก็คนเบาๆได้ค่ะ เพื่อดูว่าเนื้อฟักทองสุกหรือยัง ถ้าไม่แน่ใจให้ตักเนื้อฟักทองขึ้นมาชิมดูเลยค่ะ ไม่ต้องนิ่มมากก็ได้นะคะ เพราะเวลาเราปิดแก๊สแล้ว ความร้อนในหม้อยังคงร้อนอยู่ จะทำให้ฟักทองสุกเพิ่มขึ้นไปอีกค่ะ ให้เผื่อตรงนี้ไว้นิดนึงด้วยค่ะ พอฟักทองสุกดีแล้วให้นำกะทิส่วนที่เหลือมาเทให้ทั่วๆ และปิดแก๊สได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ฟักทองแกงบวดน่าทานไหมคะ ใครมีข้าวเหนียวมูนเอามาใส่ในฟักทองแกงบวดตอนรับประทานก็ได้นะคะ หรือเอาไข่ไก่มาใส่เพิ่ม ทานแบบบัวลอยไข่หวานก็อร่อยไปอีกแบบหนึ่งค่ะ หรือจะเอาไปเป็นท็อปปิ้งใส่ในไอศกรีมก็อร่อยมากเลยค่ะ หรือจะนำไปแช่ในช่องฟรีซทำเป็นไอศกรีมฟักทองก็ได้นะคะ แล้วแต่จะดีไซน์การรับประทานกันเลยค่ะ ทานในสิ่งที่เราชอบดีที่สุดแล้วค่ะ ชอบเมนูนี้กันไหมคะ ถ้าชอบช่วยกดติดตามช่อง กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ